ไม่ใหญ่ว่าหักเอาไว้บดโลด เวลาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไม่อยู่บ้านเนาะสาวเปีย อย่างว่าแล้วคนเขาก็กินเหมือนกันเนาะ เขาก็จะมาหาที่เวลาไม่มีคนอยู่ อ๋อแต่ละแหนง อู้นู่นนี่ออนซอนแหนงนี้เนาะ อุ้ยปากกาหนึ่ง แหนงใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อ่าวันที่หนึ่งแล้วเนาะใช่ไหม วันที่หนึ่งมีอ่ะมีนาเมษาครับผมวันที่หนึ่งเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องมาหา เก็บแหนงหน่อไม้ครับผม จะเป็น ไรนาเนาะสาวเปีย ไรไม่ใหญ่
ไอ้ เนาะคือคือว่าหน่อไม้หน่อไม้ตรงหลงแรง
นี่อันนี้พ่อใหญ่
เนี่ยเวลาเวลา
พ่อใหญ่ภูมิ
เวลาถึงน้ำมันเนี่ยมันใหญ่กว่านี้นะมันใหญ่กว่านี้นะ ทำทำนี่ละนี่ ผมใจเลย นี่ให้หมด
แม่ใหญ่บอกว่าให้มาเก็บนานแล้วแหนงหน่อไม้มันจน
ยาว
ยาวโพดแล้ว
เนี่ยแต่ก่อนเที่ยงนี่ตอนตอนบอกกันนะ นี่นี่นี่ให้หมดนี่เที่ยง
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่บอกให้มาเก็บจนยาวแล้วครับ
เออ เดี๋ยวจะเอาน้ำเอาน้ำมาลดลดแล้วมันจะออก
พ่อใหญ่ว่าให้น้องให้ ไอ้ปักภูมาเอาอันนี้มาเอาน้ำมาลดอยู่
น้ำมันลดแล้วมันจะออก โอ้ยมันก็เนื้อแกงคนละคนคน
โอ้แต่แหนงยาวสวยเนาะ แหนงอ้วนมาก
อ้วนๆมา อ้วนมันกำลังออกอยู่ พอดีร้ายไอ้อ่อนมา
นี่กำลังงอกอีก ไม่ใช่ว่าเลยให้เอาน้ำมาลดจะได้ขึ้นอีก
แต่ว่าน้ำรถมันจะใหญ่ได้มันจะขึ้นต่อใหญ่
โอ้ยมีแต่สวยๆนะครับทุกคน
เอา
มันช่อเป็นช่ออยู่ในหน่อไม้
เอาไก่มาใส่
วันนี้จะเอากลับไปทำเมนูอะไรสาวเปีย
แดง
แกงบ่แกงหน่อไม้
เลือก เลือกเลือกไอ้เนี่ยมันทันเลือก นี่เดี๋ยวมันจะงาม
นี่ เป็นช่ออยู่นะทุกคน
เออมันงาม
มาฝั่งนี้ค่ะ
เดินรอบไปเลย เอาไปแกง
นี่
ไปแกงสู่กันกินนะเนาะสาวเปีย สาวเปียแกงทีไรก็หมดตลอดเลยครับทำหม้อไปเลย
แกงกินด้วยกันหลายๆคนแซ่บดี
ดูที่ไหนทุกคนมีแต่แหนงสวยๆเลยครับ มาครับทุกคน นี่เผลอแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้ว แม่ใหญ่บอกให้มาเก็บนานแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อู้จะมีแต่แหนงสวยๆเลย อยากผัดหน้าสาวเปียไม่ได้กินนะทีผัดนี่
โอ้ผัดละตัวรอบนั้นอ่ะ
โอ้เออวะลืมผัดดีก็ได้ ไม่รู้จะไปทำคลิปอะไรเนาะสาวเปียวันนี้ อุ้ยป๊าดดูแหนง นี่นี่ทุกคนดูแหนงนู้นกำลังขึ้นเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ถึงบ่
อุ้ยแหนงบักใหญ่
หน่อ
มันเป็นหน่อเลยบอก
หน่อ
นี้เขาเรียกเป็นหน่อเนาะ
หน่อ
นี้เขาเรียกเป็นแหนง
พอแล้วพอแล้ว
ป๊าดทุกคนเอ้ย แม่ใหญ่ว่าให้มาหักนานแล้วว่า รอบ่าวไทยกับสาวเปียมาถ่ายคลิปไม่มาสักที โอ้สาวเปียเอาเลยทุกคน
ออกมาให้เขาปลูกใหม่
ให้ออกใหม่สาวเปียว่า พ่อใหญ่จะไปเอาน้ำมารดหน่อไม้ ดูดิเราทุกคนนี่ หน่องามๆเลยกำลังขึ้นนี่ครับ นี่เห็นไหม หน่อพอดีสวยเลยครับ
ไผ่ตรงหลงแรงไม่มีน้ำบอกเขาไป ไม่มีน้ำแล้วนี่
ไผ่อะไรนะไผ่ตรงหลงแล้ง
ใช่เวลาหน้าแรงมันก็ออกไง
อ๋อ พ่อใหญ่ว่า
เวลาเรารดน้ำอ่ะ
ไผ่ตรงหลงแล้ง
เออหน้าแรงมันก็ออกถ้าเรารดน้ำมัน
หน้าแล้งก็ออกต่อให้มีฝนเรารดน้ำมัน
ใช่
สาวเปียบางไอ้นี่สาวเปียก็หักให้มันออกใหม่ดูที่เราทุกคน พอดีแซ่บแล้วแหนงแนวนี้แหนงแนวนี้เนาะสาวเปีย
ค่ะ แกงเป็นแหนงเลย
สาวเปียว่าแกงเป็นแหนงมาเลย นี่ตรงนี้ยิ่งไฮไลท์เลยทุกคน บ่าวไทยชอบมากตรงนี้สวยมากถ่ายรูปไปลงปกด้วยตรงนี้ ไม่รู้จะไปทำคลิปอะไรครับมาหาแหก หาหักแหนงหน่อไม้อยู่บ้านแม่ใหญ่เนี่ยนะครับ แม่ใหญ่ว่าหักเอาไว้บดโลด เวลาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไม่อยู่บ้านเนาะสาวเปีย อย่างว่าแล้วคนเขาก็กินเหมือนกันเนาะ เขาก็จะมาหาที่เวลาไม่มีคนอยู่ อ๋อแต่ละแหนง อู้นู่นนี่ออนซอนแหนงนี้เนาะ อุ้ยปากกาหนึ่ง แหนงใหญ่ อย่างที่สาวเปียหักทิ้งไปก็จะให้ให้เขาเกิดใหม่ครับ เขาขึ้นใหม่ โอ้ แบบงามเลยทุกคนเอ้ยตอนตอนนี้ นี่นะครับ บ้านไม่ใหญ่นี่บ่ ไอ จอบาดาลบ่
ค่ะ
ถ้าเราไปทำบ้านอยู่ได้แล้วก็เจาะบาดาลเหมือนกันเนาะ เอาไฟเข้าอย่างเดียวเจาะบาดาลเอา นอนเฮ้ยแหนงน่ารักมากทุกคนแหนงเด็ก ได้แกงใหญ่ไหมสาวเปียวะ
แกงใหญ่เลยค่ะ
กินอิ่มนะครับ สาวเปียไปทำทีไรไม่เคยเหลือนะครับจะบอกให้สาวเปียยิ่งทำอาหารอร่อย เอาไปทีไรก็ คนนู้นคนนี้มาตัก กินหลายๆคนเนาะสาวเปียพอดีแซ่บ ถึงบ่าวไทยจะพูดอย่างนั้นก็เถอะครับแต่บ่าวไทยชอบกินข้าวคนเดียว อย่างเล็กนี้แกงทั้งแหนงเลยเนาะ แบบนี้เขาเรียกเป็นแหนงใช่ไหม ถ้าเป็นอันใหญ่ๆเขาจะเรียกเป็นหน่อเนาะ
ค่ะ
บ่าวไทยมาอยู่อีสานก็ อะไรที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้หมดครับผมตอนแรกยังไม่รู้จักเห็ดเลยก่อนมาอยู่ ปกติบ่าวไทยรู้จักแค่เห็ดหูหนูก็เห็ดฟางแค่นั้นแหละครับเห็ดเข็ม ไม่เคยรู้เลยว่าพวกเห็ดที่บ่าวไทยไปเก็บ ถ่ายคลิปเก็บให้พ่อแม่พี่น้องนี่ว่าจะกินได้ว่าจะได้ขาย ว่าจะเป็นอาชีพได้ ฝนจะตกเหมือนไม่ได้ตกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อยู่อุบลเหมือนกันที่ไหนนะบ้านไหนนะ
บ้าน สมพรรัตน์บอกหรือว่าบ้าน
บ้านอะไรบ้านสมพรรัตน์บอก จนหลังคานี่เนาะสาวเปีย จนบ้านเปิงหมดครับทุกคนบ้านพังหลังคาพังหมด นี่แหละทุกคน แหนงวันนี้พอดีกินเลยนะครับ แกงทั้งแหนงสาวเปียวอ่ะถ้าแหนงเล็กแบบนี้นี่ แหนงรุ่นนี้นี่เอาไปผัดแซ่บใช่ไหม แซ่บอยู่บ่
ผัดไม่แซ่บผัดต้องหน่อใหญ่
ผัดไม่แซ่บแล้วทุกคนสาวเปียไม่อยากผัดให้บ่าวไทยกิน ให้ผัดไม่แซ่บ <laughs> ดูดิครับทุกคน เต็มตะกร้าแล้วเด้อ คราวเดียว แสดงสวยๆเลย พ่อใหญ่มารดน้ำมาทุกคนเลย
กำลังรดน้ำสองวัน
พ่อใหญ่มารดน้ำแล้ว
เนี่ยหน่อมันออกแล้ว มันกำลังออก
เนี่ยแหละครับพ่อใหญ่ถึงบอกว่ามันเป็นไผ่แดง ไม่มีน้ำก็ได้รดเรารดน้ำเอา
ใช่ มันออกใช่ไหมกำลังออก
ให้ออกให้ขึ้นใหม่
รดน้ำออกเอา
พอพอได้กินครับผมจะช่วงฝนตกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฝนก็จะตกตลอด
ใช่ช่วงฝนตกออกตลอด
ช่วงแรงๆก็รดน้ำมานอกพ่อใหญ่
ใช่ ไม่มีหนามไหมเนี่ย ขึ้นง่ายๆเลย
ดูจะได้ทุกคนสูงมาก
ไม่มีหนาม ลำใหญ่ด้วย
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่บอกให้มาหักตั้งนานแล้วไม่ได้มาหักสักที
มี ไอ้มีไอ้มีกิ่งกิ่งละยี่สิบบาท เออรับประกัน
กิ่งละยี่สิบบาท
ด้วย กิ่งละยี่สิบบาทเอาไปปลูกได้ กิ่งละยี่สิบบาท
โอ้เต็มมือสาวเปียไปหมดละมาเดี๋ยวถือให้ เอามา โอ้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  โอ้ทุกคนดูดิ อย่างงามแบบสวย อุ้ยหล่นอันนึงข้างหลัง
เดี๋ยวให้มันให้มันให้มันขึ้นตอนใหญ่ๆแล้วจะโทรมาให้ถ่าย
ใหญ่ว่าเดี๋ยวลองขึ้นหน่อยใหญ่เดี๋ยวจะโทรมาใหม่
มาเอามาถ่ายหน่อใหญ่ๆเลย เอาฝุ่นมาใส่
แต่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เข้าก็เข้าไปเล่นในบ้านบ่อยอยู่ครับแม่ใหญ่ก็บอกให้ไปให้สาวเปียมาหักตั้งนานแล้ว ก็ไม่ได้มา อ๋อเจ้าสอนดิทุกคนเอ้ยดูดิ
มีคน มีมีคนมาขโมยด้วยหน่อใหญ่มันอ่ะ มีคนคนมาขโมยไปแล้ว
แม่ใหญ่ว่ามีมีคนมีคนมาขโมยหน่อใหญ่ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ นี่ครับผลงานของบ่าวไทยกับสาวเปีย โอ้ยมีแต่แหนงงามๆเลย นี่บ่าวไทยอ่อนตอนแหนงแบบนี้มากเลยทุกคน แหนงอ้วนมากแหนงใหญ่ คิดดูแล้วครับ โอ้ยพอดีได้แกงทุกคน ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียก็คิดกันอยู่ว่าจะไปไหนดีทีนี้บ่าวไทยก็เลยบอกว่า ไปหักอ่าไปหักแหนงหน่อไม้บ้านแม่ใหญ่ไหมล่ะสาวเปียก็ว่าไปจีล่ะเพราะว่าแม่ใหญ่ก็ <coughs> บอกให้มาหักนานแล้วครับแต่ว่าบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้มา จนยอดอย่างสูงเลยทุกคนเห็นไหมอย่างในคลิป สูงมากตอนแรกก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ครับตอนแรกก็นี่ก็ประมาณนี้นี่ เล็กๆสั้นๆไปมา ไม่ได้มานานครับผม จนยาวจนใหญ่มาเลย ก็ พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินหาทำคลิปอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ